เปลี่ยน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 
วงทูเริ่ม
โอเค
เอาล่ะ
น้องเป็นสาว
ขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
น้องเป็น
สาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมือแรงฝันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไผมองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำลงมาเหงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อ จงปราณีน้องแน่จักหน่อยหากน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ประตูให้แล้วดวงใจ อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ จะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองมือนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายเลยบ่อยากมาบ่อยากมามันมา คอยแน่นน้องนี่เอียงอาย คอยคอยคอยน้องคอยจนตาย แม่แจ้งแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ จะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เป็นลูกชาวนาอายเลยบ่อย อยาก
กา
บ่อยากมามันหมาย คอยเลี้ยงปีน้องนี่เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายที่แฟงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
คอยแรง ยัง ค่ะ
เออยืนเลยเต้นด้วย
อะ
ที่มันแคบเลย
ยืนค่ะ
ไปเที่ยวอีสานแล้วต่อไปก็ไปเที่ยวเหนือนะคะ
จ้าจ้า
สาวเจียงไฮ้
เดี๋ยวเอาอีหยังออกก่อน มันหนักโพด <laughs> อย่าลืมช่วยนะ <laughs> พูดเด้อ ซิกแนล
ประสานเสียงให้แกด้วย
ร้องพร้อมกันเมื่อรถ
โอเคพร้อม
ต่อไปเป็นเพลงสาวเจียงไฮ้
เมื่อกี้ไปเที่ยวขอนแก่นแล้วตอนนี้ไปเที่ยวเหนือ
จะชวนไปกินลำไยสีชมพู
เชียงใหม่ โอเคค่ะ 1 2 3 4
ไปแอว ไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้
ไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาว
สาวเจียงไฮ้
บ่เคยใจหายกับไผ จักเทื่อ ข้าเจ้า
ข้าเจ้าเป็นสาวเหนือ
เป็นสาว เหนือ
เหนือสุดของประเทศไทย ป่าเดียวเจียงไฮ้นี้ มีลิ้นจี่มีลำไย ถ้าหากว่าพี่น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไป ไปเตอไปแอว ไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ เจ้าจะพาไปไหว้พ่อขุนเม็งรายที่เคารพเชิดชู ขอพรคน ทุกผู้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคยใจให้กับไผจักเตือ ข้าเจ้าเป็นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย ป่าเดียวเจียงไฮ้นี้ มีลิ้นจี่มีลำไย ถ้าหากว่าพี่น้องไปก็จะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้
เยี่ยมเยี่ยม
เอาดีมนะเอาดีม
เอาเพลงซึ้งซึ้ง
ดีมดีมดีม
ขอเพลงซึ้งซึ้งอีกหนึ่งเพลงนะคะ
ดีมเหรอ All I have to do is dream เอาเพลง
เต้นได้เต้นได้ เต้นได้เต้นได้ลุมบ้าลุมบ้าเต้นเลย
All I have to do is dream.
Dream, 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 dream when I want you in my arms, when I want you, and all your charms whenever I want you. All I have to do is dream, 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 dream when I feel blue in the night and I need you to hold me tight Whenever I want you, all I have to do is dream. I can make you mine, taste your lips of wine, anytime, night or day. Only trouble is, she will, I'm dreaming my life away. I need you so, and I could die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream. Dream, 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 dream. I can make you mine, taste your lips of wine, anytime, night or day. Only trouble is, she will, I'm dreaming my life away. I need you so, and I could die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream. Dream, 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 dream. Dream, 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 dream. Dream, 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 dream.
เหรอ โอ้อดถ่ายเลย เออ อดเลย เออเออเออมันเต็ม ถ่ายให้หน่อย
Why Do I Love You So ค่ะ
โอ้ยเสียดาย
โอเคหนึ่งสองสามสี่
หาแดนมาเลย
Ooh, ooh, ooh. My darling, I have often thought of things we used to do, and now I sit and wonder why you gone and left me blue. You said you never leave me, You said you never go. Oh, my darling, why do I love you so? Oh, my darling, why do I love you so? It is because you stroke my hand when you were by my side. Oh, it is because of the tears you cry when your little puppy died. You said you never leave me. You said you never go. Oh, my darling, why do I love you so? Oh, my darling, why do I love you so? Ooh, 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 ooh. It is because you stroke my hand when you were by my side. Or is it because of the tear you cry when your little puppy died? You said you never leave me. You said you never go. But oh, my darling, why do I love you so? Oh, my darling, why do I love you so? ทุกคนร้องนะครับ Ooh, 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 ooh.
อ้าว
เธอเธอรักเธอเธอรัก
เธอที่รัก
ต่ออีกสักเพลงนะคะ สองเพลงสองเพลง ตุ๊กขอร้องเพลงหนึ่ง เธอที่รักค่ะ
ชูอัพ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 โอ้ชูอัพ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 โอ้
ใคร เคยเธอรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นคนดีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต่างมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือตัวจริงที่ฉันจะรัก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 
ชูอัพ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 โอ้ชูอัพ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 โอ้
ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้รู้รักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอ เกิดเพราะเราเฝ้าหลงรักไม่มีใครมาห่าง ความรักเราได้ หากคนใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นคนดีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต่างมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือตัวจริงที่ฉันจะรัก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 
ชูอัพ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 โอ้ชูอัพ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 โอ้
เพลงพิเศษที่เราไปซุ่มซ้อมมานะคะ สำหรับงานเกษียณอาจารย์โดยเฉพาะค่ะ เชิญรับฟังเพลงโลได้จากพี่เอของเราค่ะ
Just about years ago, I set out on the road Shaking my frame and fortune, looking for the pot of gold. Think got better, think got worse. I guess you know the truth. Oh Lord, I'm stuck in Lodi. I rode in on the Greyhound. I'd be walking out if I could. I was just passing through. Must be 7 months or more. I ran out of time and money. Look like they took my train. Oh Lord, I'm stuck in Lodi. The man from the magazine said I was on my way. Somewhere I lost connection. I ran out of song to play. Came into town, one night stand. Looked like my plans fell through. Oh Lord, I'm stuck in Lodi. If I had a dollar for every song I sung, and every time I had to play, while people sat there drunk, you know I catch the next train back to where I live. Oh Lord, I'm stuck in Lodi. Oh Lord, I'm stuck in Lodi again.
ขอบคุณค่ะ